สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของประจำเดือนธันวาคม 2566 ในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ซึ่งเดือนธันวาคมนั้นจะมีดาวย้ายทั้งหมด 5 ดวงด้วยกัน แต่ดาวศุกร์นั้นจะย้าย 2 ครั้งก็คือรวมทั้งหมดก็เป็น 6 ครั้งนะคะ ครั้งแรกคือดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ในเวลา 23.30 น.นะคะ ได้ตำแหน่งเกษตรา ส่วนดาวที่ 2 ก็คือดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 7 ธันวาคม 2566 เวลา 13.18 นาฬิกาเดินพักด้วยนะคะ แล้วก็ดาวที่ 3 ก็คือดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 17 ธันวาคม 2566 เวลา 03.47 นาฬิกา ส่วนดาวที่ 4 ก็คือดาวพระศุกร์ย้ายอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 26 ธันวาคม เวลา 06.45 นาฬิกาได้ตำแหน่งปลักเกษตรนะคะ ส่วนดาวที่ 5 นั้นก็คือดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 27 ธันวาคม 2566 เวลา 04.09 นาฬิกาเดินเสิร์ชนะคะ ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชด้วย แล้วก็ดาวสุดท้ายในเดือนธันวาคมซึ่งจะย้ายนะคะก็คือดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 31 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา 46 นาทีนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ในเรื่องราวของ เดือนธันวาคมนั้นเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2566 มีเรื่องราวที่จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับลัคนาราศีพฤษภเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ ซึ่งชาวราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนั้นนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งสองเลยนะคะถ้าเป็นราศีก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนโดยประมาณ ส่วนลัคนานั้นก็ได้มาจากการคำนวณจากวันปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีแม่หมอดูเป็นภาพรวมเพราะฉะนั้นก็ดูได้ทั้งราศีและลัคนาราศีแต่ถ้าจะเป็นดูการเฉพาะเจาะจงนั้นต้องไปดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ซึ่งจะรู้ว่ามีดวงดาวอะไรสถิตอยู่ในภพเรือนไหนมีบุญมากน้อยแค่ไหนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวราศีพฤษภนะคะซึ่งดาวพระศุกร์เป็นตัวตนตนุลักษ์ดาวพระศุกร์นั้นในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เวลา 23.30 น.ก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีตุลเลยนะคะได้ตำแหน่งเกษตราและก็มีเป็นตำแหน่งพินทุบาทด้วยนะคะแล้วก็ ดาวพระศุกร์เป็นตัวตนแล้วก็เป็นภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินเล็งอยู่กับภพวินาศนะ ในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ที่ชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะมีเรื่องของหนี้สินเรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรคเรื่องของความเดือดร้อนความเสียหายหรือถ้าจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องของความเสียหายก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เราจะมาเริ่มกันที่การงานเลยนะคะการงานของชาวราศีพฤษภนั้นเป็นดาวราหูซึ่งดาวราหูในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป1 ปีครึ่งนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพลาภะไปสถิตอยู่ในราศีมีนเป็นเวลา1 ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีพฤษภก็จะก่อเกิดซึ่งลาภผลให้กับชาวราศีพฤษภเป็นอย่างดีเลยนะคะ เนื่องจากดาวมฤตยูนั้นก็ได้เข้าทับตัวทับตนชาวราศีพฤษภเป็นเวลา 7 ปีเต็มนับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะ 7 ปีนี้ชาวราศีพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานที่ทำให้ก่อเกิดเรื่องของการงานที่ใหญ่โตขึ้นที่เจริญเติบโตขึ้นที่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนงานเปลี่ยนบริษัทหรือย้ายที่ทำงานย้ายบ้านหรือมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ส่วนในเรื่องของ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพลาภะนั้นนะคะซึ่ง ตอนนี้ก็ได้ย้ายอยู่ในราศีเมษในภพวินาศนะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเป็น2ภพเรือนคือมรณะและลาภะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภนั้นถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสียหายเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นเรื่องของการอยู่เบื้องหลังเรื่องของการทำงานเป็นเคสเคสเป็นเรื่องเรื่องจบเป็นวันๆก็จะก่อเกิดเรื่องของการที่ก่อเกิดซึ่งลาภผลให้กับชาวราศีพฤษภเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของการเงินนั้นดาวพระพุธซึ่งเป็นภพกดุมภะและก็เป็นภพปุตตะ ดาวพระพุธในวันที่ 7 ธันวาคมก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพปัตตนิคู่ครองคนรักนะคะ สำหรับคนโสดก็จะพบรักนะคะจาก การที่ มี จากคนที่มีลักษณะของการอยู่เบื้องหลังหรือลักษณะของการที่อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะ support อยู่ข้างหลังก็ได้หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเป็นคนไกลคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของคนเป็นม่ายมีตำหนิผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้ว หรืออาจจะเป็นลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นก็ได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะดาวพระพุธนั้นเป็นภพปุตตะหมายถึงความรักใหม่การที่เริ่มอะไรใหม่ๆการลงทุนใหม่ ซึ่งสำหรับการลงทุนใหม่ในเรื่องของการงานนั้น ก็อาจจะร่วมกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนเกี่ยวกับเรื่องของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล หรือการอยู่เบื้องหลังก่อเกิดซึ่งการเงินให้กับชาวราศีพฤษภได้นะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้น ดาวลาภะนั้นก็เป็นดาวพฤหัสบดี สถิตอยู่ในภพวินาศนะ 1 ปีเต็ม ตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 เป็นต้นไป จนถึง 30 เมษายน 2567 ได้ตำแหน่งราชาโชค ซึ่งตำแหน่งราชาโชคนั้นเป็นตำแหน่งที่ได้มาแบบง่ายๆ สบายๆ โดยไม่ต้องขวนขวายนะคะ ลาภผลก็ได้มาจากเรื่องของการงานเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าช่วงจังหวะนั้นดาวราหูก็สถิตอยู่ในราศีเมษด้วย แล้วก็ย้ายเข้าสู่ลาภะในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป 1 ปีครึ่ง แล้วดาวพฤหัสบดีก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีเมษในภพวินาศนะ 1 ปีเต็มจนถึง 30 เมษายน 2567 ก็อาจจะได้เรื่องของการงานก่อเกิดซึ่งลาภผล แต่เป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสียหาย เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้น เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะ จะได้มาซึ่งลาภผลหรือเป็นการงานที่จบเป็นเคสๆเป็นวันๆเป็นเรื่องๆไปนะคะ นั่นก็คือเรื่องของลาภผล แต่ช่วงจังหวะนี้นะคะ ดาวลาภผลเดือนธันวาคมนี้ยังคงเดินถอยหลังเดินพักอยู่นะคะ จนถึงวันที่ 8 มกราคม 2567 เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ลาภผลผลประโยชน์ หรือจากการเสี่ยงโชคก็ตามแต่ หรือจากการงานก็ตามแต่ลาภผลผลประโยชน์นั้นก็มักจะลดน้อยถอยลงไปด้วยนะคะ ตามดวงดาวที่มันเดินพักเดินถอยหลังนั่นเองนะคะ พอดาวพฤหัสบดีได้เดินปกติหลังจากวันที่ 8 มกราคม 2566 เป็น 67 เป็นต้นไปนะคะ เรื่องของลาภผลผลประโยชน์ก็จะกลับมาเป็นปกติ และก็อาจจะได้มาโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยได้เช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้น ดาวมรณะก็เป็นดาวพฤหัสบดีเช่นกัน ในช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสบดีก็ยังคงเดินพักเดินถอยหลังจนถึงวันที่ 8 มกราคม 2567 เพราะฉะนั้นคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็อาจจะมีอาการทรุดลงหรืออาการทรงๆนะคะ ยังไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่ ส่วน หลังจากวันที่ 8 มกราคม ดาวพฤหัสบดีก็ จะเดินปกติอยู่ในภพวินาศนะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการที่อาจจะ มีลักษณะของการที่ได้มรดกจากลาภผลจากเรื่องของ ความเสียหายความเดือดร้อน ประกันวินาศภัย ประกันภัย ประกันชีวิตอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้น ดาวพันธุนั้นก็เป็นดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์นั้นในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ดาวอาทิตย์ได้สถิตอยู่ในราศีพิจิก ซึ่งเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรัก และก็อยู่ร่วมเรือกับดาวอังคารด้วยนะคะ เป็นคู่ศัตรูกัน ช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ที่ว่า ชาวราศีพฤษภในบางคนบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการเลิกร้างเลิกราก็เป็นไปได้ด้วยเพราะว่าเล็งอยู่กับดาวมฤตยูนะคะซึ่งทับตัวทับตนอยู่คนที่มีคู่ครองคนที่มีคนรักเรียบร้อยแล้วต้องระมัดระวังในช่วงจังหวะเดือนนี้เป็นพิเศษนะคะ เพราะดาวอาทิตย์และก็ดาวอังคารนั้นเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ ก็ทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันที่อาจจะมีการขัดแย้งกันได้ด้วยแล้วก็มีดาวมฤตยูอยู่ เล็งอยู่นะคะเพราะว่าดาวมฤตยูนั้นทับตัวทับตนอยู่เล็งอยู่กับคู่ครองคนรักปัตตานิอาจจะมีการพลิกโผพลิกผันในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วสร้างความแตกแยกสร้างความที่อาจจะมีการเลิกร้างเลิกรากันได้ในช่วงจังหวะ7ปีที่ดาวมฤตยูอยู่ทับตัวทับตนนะคะและก็เล็งอยู่กับปัตตานิคู่ครองคนรัก ส่วนสำหรับคนโสดนั้นนะคะดาวปุตตะก็เป็นดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธนั้นก็ในช่วงจังหวะวันที่1ถึงวันที่6นั้นก็สถิตอยู่ในราศีตุลในภพอริปัญหาอุปสรรค อาจจะมีเรื่องราวของการที่พบเจอแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็พอวันที่7ธันวาดาวพระพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ก็อาจจะมีความสุขเกิดขึ้น พบเจอโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะว่าเล็งอยู่กับดาวมฤตยูนะคะ แล้วก็มีดาวพระเกตเข้าไปกระตุ้นอยู่ใน ราศีพฤษภด้วยนะคะ ซึ่งดาวพระเกตนั้นก็สถิตอยู่2เดือนเต็มอยู่ในราศีพฤษภและจะออกจากราศีพฤษภในวันที่31ธันวาคมนะคะเข้าสู่ราศีเมษต่อไป เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่ก็ระมัดระวังส่วนสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ก็อาจจะได้พบเจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เป็นลักษณะของคนอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ขอให้ชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีมีชัยชนะมีโชคลาภมีเงินมีทองร่ำรวยต้อนรับปีใหม่ 2567 กันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ